สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สวัสดี ไปยังกลุ่มเพื่อนๆนะฮะเจ้าของกิจการทุกท่านนะฮะ รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นะครับ ผมบดินทร์นะฮะ โควิด สิบเก้า นี้นะครับ อีกนานเท่าไหร่นะครับ ถึงจะหมดไปจากประเทศไทยนะฮะ หมดไปจากทั่วโลกนะฮะ ทั่วโลกอาจจะยังไม่หมดนะฮะแต่อยากจะขอให้หมดไปจากประเทศไทยครับ อยากให้กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ให้พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอย กรรมกรแบกหามก่อสร้างหาเช้ากินค่ำ วินมอเตอร์ไซค์สามล้อตุ๊กๆนะฮะ แท็กซี่ ทุกอาชีพนะฮะ ตอนนี้ประชาชนลำบากทุกท่านเลยนะฮะ ผมเข้าใจฮะ เข้าใจอย่างยิ่งนะฮะ ถึงความลำบากของพวกท่านนะฮะ ผมก็ขอเป็นกำลังใจครับ อยากจะให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็วครับ เวลานี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่นะฮะ การรักษาก็ถือว่า กำลังดีขึ้นเป็นตามลำดับนะฮะ อยากให้กลับไปเปิดกิจการได้เช่นเดิมครับ ร้านค้า ร้านประกอบการทุกอย่างนะครับ อย่างที่ผ่านมานะฮะ เราไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ จะเกิดขึ้นด้วยวิวัฒนาการของเชื้อโรค หรือว่าเกิดขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์สร้างขึ้นมาเอง ตรงนั้นก็ ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนบาดเจ็บนะฮะ บาดเจ็บทางใจทางกายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกิจการการงานนะฮะ การเงินนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงติดขัดนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นห่วง ได้แต่ห่วง ได้แต่ส่งแรงใจนะฮะ ก็ได้แจก อาหารไปแล้วนะครับ สามรอบนะครับสำหรับช่วงโควิดนี้นะฮะ แจกบะหมี่กึ่งสำเร็จนะฮะ แล้วก็แจกเป็นน้ำดื่มนะฮะ พอช่วยบรรเทากันได้นะฮะ แจกก็ต้องมีที่จัดที่แจกด้วยนะฮะ เดี๋ยวผิดกฎหมายอีกนะครับ ทุกวันนี้ก็ มีทั้งพรกนะฮะ การเดินทาง ตีสี่ นะครับ กว่าจะออกจากบ้านได้นะฮะ ผมว่าทุกท่านคงจะเจอความลำบากนะฮะ เป็นกำลังใจครับ ผมหวังอย่างยิ่งว่าอยากจะให้วิกฤตนี้ผ่านไปด้วยได้ดีฮะ อยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้ทำมาหากิน อย่างเช่นเดิมนะฮะ คนที่เคยได้เงินเดือนก็กลับไปได้เงินเดือนเช่นเดิมนะฮะ ทุกวันนี้ก็สภาพเศรษฐกิจของเราก็แย่นะฮะ แย่อย่างมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ ห้างสรรพสินค้านะฮะ ผู้ค้าข้างในนะฮะ ก็เดือดร้อนกันไปทั่วนะฮะ หาบเร่แผงลอยกรรมกรแบกหามหาเช้ากินค่ำนะฮะ วินมอเตอร์ไซค์สามล้อตุ๊กๆ ทุกอาชีพเลยนะครับ ตอนนี้ ลำบากกันไปหมดนะฮะ หวังอย่างยิ่งครับว่า บุคลากรทางการแพทย์นะฮะ จะเร่งรักษานะฮะ คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะให้หายไปเป็นศูนย์ ในประเทศไทยนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะฮะ ช่วยกันต่อสู้ครับโควิด สิบเก้า เกิดได้ก็หายได้ครับ เราไม่ทราบว่า เดือนข้างหน้าจะหายไปไหม อีกสองเดือนล่ะครับอีกสามเดือนล่ะฮะหรือว่าปีนี้เลยหรือเปล่านะฮะ คำตอบก็ไม่มีใครรู้นะฮะ ทุกวันนี้ก็รอดูยอดเพิ่มจาก โควิด สิบเก้า ขึ้นครับว่าจะมีการรักษาหายเท่าไหร่ติดเชื้อเพิ่มเท่าไหร่นะฮะ เป็นกำลังใจครับเป็นห่วงอย่างมากมายครับผมพูดได้ไม่หมดครับแต่รู้ว่าผมเป็นห่วงคุณก็แล้วกันนะฮะ บอกได้แค่คำเดียวว่าเป็นกำลังใจครับ อดทนทนจนกว่าจะทนไปทนไม่ได้ก็ต้องทนนะฮะต้องเข้าใจฮะ หยุดเชื้อ เพื่อชาติอยู่บ้าน ค่าไฟนะฮะ อีกต่างหากนะฮะจำเป็น ก็ออกข้างนอกก็ ใส่ผ้าปิดจมูกนะฮะ ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ รักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงครับผมบดินทร์ครับด้วยความห่วงใยครับแวะมาทักทายคุณผู้ชม สมาชิกแฟนข่าวนะฮะทุกท่านนะครับ พบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ